สวัสดีครับ นี่คือการ OCG Overcastgaming นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่นเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ TCTV กันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ TCTV ผมก็อยู่ในยศมือใหม่หัดคราฟนะครับ สามารถใช้ปลั๊กอินได้แค่นี้เท่านั้นนะครับ ก็ สำหรับยศมือใหม่หัดคราฟนี่เงื่อนไขในการได้หนึ่งเข้าเล่นในเซิร์ฟก็ได้เลยนะครับสำหรับยศมือใหม่หัดคราฟนี่ครับ 2นะครับ สำหรับพวกไม่มี Tckey นะครับเรียกง่ายๆว่าเล่นฟรีครับ ฟรี play free นะครับ play free on server นะครับ และ3นะครับสำหรับ player ที่โดนยึด Tckey นะครับ ก็มีแค่นั้นแหละ ก็ ยศนี้นะครับจะเป็นยศที่ออนสุดๆในเซิร์ฟเวอร์ TCTV นะครับ ที่ไม่มียศไหนออนกว่านี้มาก่อนนะครับ ก็ <laughs> จะทำอะไรดีครับเนี่ยก็อาจจะมาเสนอปลั๊กอินนะครับ ปลั๊กอินที่สามารถใช้ได้ก็คือมันนี่ก็ใช้ได้นะครับ อุ๊ยอะไรวะ ซอมบี้ครับ และ พวกไฟพวกนั้นจะตีไม่ได้นะครับ สังเกตได้ว่ามันจะขึ้นอย่างนี้ ก็แย่ไปนะฮะ <laughs> แล้วก็ พวกเนี้ยตีไม่ได้เหมือนกัน เนี้ย ตีไปเสียเวลา ปึ๊บ พื้นตีได้ไหม ลองกันครับ ลองโอ้ยเสียเวลาครับ ตุบนะไม่ได้เหมือนกันเนี่ยฮะ ก็คือกล่องนี้ก็ตีไม่ได้นะครับ ก็คือมันแย่หมดครับ เราจะไปดูในส่วนของช็อปกันนะครับ ช็อปนี่ สามารถตั้งร้านได้อะไรเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ถือว่าแบะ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 นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะ ถือว่า ช็อป นี่ครับ เข้ามาขมองของไว้ละแต่จะซื้อครับ ในราคาที่เราขายนี้ 50 บาทนะครับ ซึ่งเรามีเงินกี่บาท เราก็ดูพิมพ์แป๊บมันนี่ แล้วแค่นี้นะครับ เอาบล็อกไปสร้างบ้านก่อนครับ ซื้อมาเยอะ อันนี้เซลล์ สามารถเช็คเงินได้ครับ ตอนนี้เราเหลือเนี่ยครับ เราเอาพอไปสร้างบ้านละ ของจะไม่มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็คือมันจะได้เรื่อยๆนะ โอเคนะ แล้วก็ อะไรเนี่ย นี่คือป้ายสำหรับตั้งขายของครับ วิธีตั้งขายของที่ผมบอกนะครับ ก็นี่ ไปหาหินมา ซึ่งได้จากอันนี้นะครับ กำขายติดเลยไม่เป็นไรฮะ ให้ท่านหากล่องมานะ โดยการหากล่องนี้ต้องคราฟเอานะครับ ซึ่งกูไม่มีที่คราฟครับ <laughs> ยังไม่มีไม้เลยง่ายๆ แล้วไม้จะตัดได้ที่ไหนนะครับ ไปตัดที่ฟรีโซน นี่นะครับ จะเป็น แบบ Limited Edition นะครับ ฮะ ดูก็ต้องใช้ ที่จริงเราต้องใช้ขวานตัดนะ มันจะล้นทั้งต้นเลยครับ สำหรับขวานตัดนะ ทุกชนิดครับ ขวานตัดทุกชนิด จะล้นทั้งต้นครับ สำหรับซอมบี้พวกเนี้ย ก็โจมตีเราได้ปกตินะ ซึ่งว่า พวกเล่นฟรีก็เงี้ยแหละครับ มินก็ไม่ได้นะ <laughs> โอเคก็ ขอทำการตัดไม้ทำลายป่าฆ่าคน นะครับ แล้วก็ได้ไม้มาแล้ว ชิบชิบ นี่ครับ โอเค ขอตัดไม้ก่อนนะครับ โอเคครับ ตัดได้แล้ว โอเคครับ ได้ขวานมาแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่า เวลาตัดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ชมกันให้ดีนะ ไม่ทันละ ช่างมันนะ ที่จริงแล้วนะ มันต้องตัดตั้งแต่ต้นนะ เนี่ย มันจะได้แอปเปิลตกลงมานะครับ ก็คือ มันจะได้ทุกต้นแล้วครับ ก็ มาลองต้นนี้กัน ดูขอดูนะครับ เป็นฉบับ Special Edition นะครับ ดูครับ สูบหายไปทั้งต้นแล้ว แต่ยังได้แอปเปิลอีกนะครับ ฟรี และมันจะปลูกให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่ เราไม่ต้องมานั่งปลูกเองเลยครับ ก็ ระดับ Limited Edition สั่งตรงจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ แค่นั้นแหละ โอ้โห ไปอีกแบบนะ สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ อาจจะมาลองอีกครับ มันบั๊กหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะ ขอลองอีกรอบนึงนะครับ นี่ตัดดู ตูบน่านหายไปทั้งต้นเลยครับ ผมปลูกให้อัตโนมัติครับ ซึ่งเอาไปปลูกเพิ่มได้นะครับ แค่นี้นะครับ เราก็ทำแอปเปิลทองอะไรพวกนี้ง่ายๆเลยนะครับ สบายปือ สร้างบ้าน สร้างแมว สร้างหมาอะไรก็ได้นะ ลืมอีกอย่างนะครับ แล้วค้าขวานไม้ทำไมครับ ในเมื่อเราก็มีหินนะ ไอ้ โอ้ยโอ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ย วิธีหนีจากซอมบี้พวกนี้นะครับ เราก็ต้องแค่ เอ้ย หนีก่อน เวลาเราตายจะเกิดอะไรขึ้นวะ จะดูนะครับ เวลาเราตายนะ เซิร์ฟค้างสักครู่นะ นะ ถ้าตายจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับ ลองกดเกิดใหม่นะฮะ มาเลยครับผม นี่ครับ scavenger นะครับ จะ save ของไว้ให้เราหมดเลยนะ ก็โอ้โห ของยังอยู่อะไรประมาณนี้ก็ดีสำหรับ แค่มือใหม่หัดคราฟเท่านั้นนะครับ ยศหนึ่งก็ทำได้หมดเลยครับ โอเคก็แค่นั้นแหละ พี่ไม่ได้มากครับสำหรับมือใหม่หัดคราฟเป็นแค่นั้นแหละกากๆเองอ่ะโอเคก็ขอบคุณครับ